อหย่างเขาบอกเรื่องรีวิวไว้โรงแรมเชียงใหม่
เออ
เออ ก็เลยว่าเอาเอาบ่ได้มีหยังเรียนยับเออห้องน้ำมันห้องน้ำเพิ่นไปจองห้องแบบว่าห้องสวีทไหมห้องน้ำมันก็สิเป็นใสไปหมดเลยแบบ
เออ
คือมันเห็นหมดหม่องอาบน้ำอ่างอหยังสินะ
เออ
เออย้ำเพิ่นเสีย
เลยบ่กล้าอาบติบัด
ฮะ
เลยบ่กล้าอาบ
บอกย้ำเพิ่นอาบน้ำข่อยก็บ่กล้าอยู่เด้ข่อย
ช็อต feel อีกแล้วช็อต feel วะ
เลยบ่กล้า
เพิ่นเป็นแม่ยิ่งนอกขยันเพิ่นอยากอายข่อยก็ไปรีอยู่ทางนอก
กูว่าอยู่
เออมันย้ำแต่ของอาบเด้บัดนี้
ย้ำเจะของอาบเขาเขากับบ่เบิ่งดอก
เวลา เขาก็บ่เบิ่งพะนะ
แต่ว่าคันนั้นไปถือไหว้มาแล้วบังคับ ใส่สุดแขกไหม วันนี้เราจะมาในธีมอินเดีย
บ่ได้
เปิดเพลงแขกแล้วมึงค่อยแล่นอ้อมกันอยู่ในห้อง
เล่นอ้อมเตียงอยู่
แล่นไล่กันแหมไปไปกินค็อกเทลมาแล้ว
อีหลีนี่นะ
ไปกินค็อกเทลมาแล้วอุ้ย
ติ
จากอีหยังแม่ตำกันแน่เขาเขาบ่ค่อยได้หยุดเนาะแบบพ่อหยุดแล้วเขาแบบ
ตื่นขึ้นมา
เอออันนี้อันนี้เราก็ต้องไป อันนี้ต้องเราก็ต้องกิน อันนี้สิแหมบาดนี้อันตื่นขึ้นมาปวดหัวว่าสันจะว่าอีหยังแน่
เออ กินเหมือนสุอยางเลย
ตำกันเบิดซุอย่าง
คือนิสัยข่อยเนาะแย่จงจากอยู่ย้ำข่อยเมาข่อยกินเหมือนอยู่แล้ว
เออ
อิหยังก็ได้อิหยังก็ได้บ่
เข้าใจอยู่ฮู้อยู่
บ่ต้องบ่ต้องยี่ห้อหยังคือว่าได้อิหยังที่เฮ็ดให้เมาต่อเนื่องนี่คือเอามาเลย
เออ อะไรที่มีแอลกอฮอล์เอาได้หมด
อืม
ไม่แล้วทีเนี้ยตัวเองกินไม่พอได้มาบังคับเรากินนะแบบ
เออ
มาบังคับเราด้วยแล้วก็แบบว่า
ต้องกินได้ป่ะดิเออบ่กินบ่ได้
เออ ใส่อำนาจนะ
ต้องกิน
ที่เราอุ้ยเราเป็นคนแบบนี้เหรอวะรุนแรงนี่แหละ
เขาเขาเขาบ่เห็นเด้เขาบ่เขาบ่เคยเห็นแบบว่า
จริงๆ คือ
โมเมนต์แบบ
การไปเที่ยวเชียงใหม่อ่ะ
เออ
มันคือมันคือ มันคือเวลาเดี๋ยวอยู่น้ำกันที่สุดแล้วตะกี้บ่เคยบ่เคยเด็คือมีแต่คุยกันคบกัน แอบไปกินข้าวกันอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบัดพ่ออยู่น้ำกันก็รู้สึกเขินคือจังมากันใหม่ๆแบบว่าอันนี้
เออ เออ
เอออ่า
เออ
นี่ก็แบบโอ้ยแบบใดน้องสิไป
อันยังแต่บ่ได้ในใส่สูทญี่ปุ่น
สิไปอ่านกันใดบ่
ขี้กันถอดถุงเท้าเตะ
ไม่ลูกบ้านลูกบ้านสั่งมาให้อะสั่งมาให้เยอะเลย
เอาก่อนสิไปเที่ยวเนาะทั้งถุงน่องตะไคร้ทั้ง บ่แม่นเด้แฟนคลับได้สั่งมาให้น่ะ
สุดวายน้ำ
เออ
อืมก็ได้ซื้อเต็มอยู่แล้วนี่ก็เขาก็ซื้อมาให้เลยเด้
อืม
อยู่บ้านซื้อมาให้สั่งมาให้ว่าจะไปเที่ยว
เอามาให้บิวตี้มันใส่กับผัวมันเลยไปเห็นนั่นบิกินี่ลูกไหมแม่
ยี่หลีมีสุสี
คันแม่แดงมีผู้บ่าวนี่ล่ะก็สิเอฟมาให้เราใส่
มือนั้นมือนั้นอยุ่ใส่กับอยุ่ทั้งเขาอ่ะ ระเบียงระเบียงระเบียงแบบงามเด้
มีมีหอ
เออ
เออ
ระเบียง
มีอ่างมีอ่างอยู่ข้างนอกมีอ่างอยู่
โอ้ย
เออ
โอ้ยปะนะ
เก็บอ้างบ้างระเบียงบ้างวะ
โอ้ยปะนะ
โอ๊ยโอ๊ย
คอยรับว่ายานหยังเลย เข้าไปอั่นไปรีสอร์ทที่แรกอุ้ยทำไมน่ากลัวจังกว่าเด็ก
เออ
เอา
ก็จะเราเข้าปากแล้วพอยานหยังเลย
มันบ่เห็นกันดอกของอะมันมันจัดเลี้ยงไว้ในลักษณะที่มันพอเห็นดอกพอเห็นกัน
ไปมือแรกอัน เราก็ไปนั่งสามล้อเนาะสามล้อแล้วก็ไปในเมืองก็ไปตลาดอันถนนคนเดิน
หิวเข่าหลายหิวเข่าก็
หิวเข่าววันนี้จะไปนั่งไซกับบ่ได้
ก็ยังว่าหิวเข่าหิวเข่าอยู่ก็ยังว่าเดินเดินไปก่อน เดินไปก่อน เดินไปก่อนยางเป็นประมาณเกือบกิโลหนึ่งอะ
มันบ่มีหมด
บาดนี้ยางผ้าข่อยเป็นหากินเขาวก็นายากเขาก็นายากเขาหิวเขาเนาะบาดนี้ก็ได้อันป้าที่เวียนกลับไปกินโรงแรมเหมือนกันก็ได้
อืม
ย่างไปบักไก่อะเอาประมาณกิกิโลหนึ่งเลยอะเนาะแต่แต่ว่ามันยางไงคือที่นิมมานอะที่เราไปอะ
มันหยังกันนี่ก็ได้
โอ้วันสุดท้าย
มันนำเอาเมียตินี่ก็ได้
เอออันนั้นน่ะ
แต่สุดท้ายมาจบอยู่โรงแรมเขา
อืม
เออสุดท้ายมันก็จบที่โรงแรมมันล่ะ
มึงไปจบอยู่ไสวะ
สิไปจบอยู่ใส่
แต่กี้ไอายไปเนี่ยไอายสิใส่แบบเป็นชุดแบบเผามงไปจังซั่นชุดเช่าเขา
อืม โอ้ยจริง ๆ ไปเที่ยวก็บ่อยากไปลำบากแบบนี้ คือคือคือเราบ่ค่อยมีเวลาได้ไป ไปอยากไปก็อยากไปแบบสบายเลยจังซี้
ไปรีแลกซ์ไปพักผ่อน
วันนี้กินเขามันก็ต้องกินตะเวนเนาะ
เห็นเขาไปอั่นไปอั่นเดินป่าไปอันนั้นเนี่ยโอ้ยอย่าคิดเราบ่ได้มีเวลาปานนั้น
ไป ไป ที่โอเคเลยที่เราไปนั่นเนาะพัทยา
เออ
ที่เขาไปเห็นพัทยา
พัทยาไปล้ำนั่นก็เลยไปเช่าโรงแรม
ไปล่ำ ไปเปิดแบบคือขอดีๆอ่ะขอดีๆแล้วเห็นวิวพัทยาอะดีอันนั้นดีดีห้องแบบดีโล่งเลย
ว่ามันจะผ่านพ้นโพด
เอา
พี่น้อง
ผลอย่าง
เอา
สิได้ขอพิกัดโรงแรมเชียงใหม่แล้ว
เอาแบ่งยาให้กันละบัดนี้เอา
ไป ปิดวงนี่สิไปเที่ยวเชียงใหม่
กินยาประสาท
ซ้อขอพิกัดที่พักเลยเด้อ
เอายาบำรุงกันละบัดนี้ แนวไหนเนาะบัดนี้เนาะอ่ะอ่ะ
อะไรอะ
บำรุงหัวใจ
บำรุงหัวใจ
ใจ
แต่มันเหมือนเลยมันต้องซื้อสองวันกินครั้งหนึ่ง
กรึบ
ทีหนึ่งหัวใจมันเต็มแห้งกว่าเก่าสิ
เออเลย